ใหม่ Yaris ที อาร์ ดี Sportivo สุดทุกสไตล์ล้ำ สุดทุกแรงบันดาลใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อิงค่ะ
แบมนะฮะเราสองคนครับในรายการ TOYOTA Drive In Love
วันนี้เราสองคนนะคะก็ยังอยู่ที่พัทยากันแต่ว่าวันนี้เราอยู่ที่ไหนนะแบม
ครับผม โอ้โห ต้องขอบอกว่าเป็นน้องใหม่มาแรงนะฮะ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของพัทยาอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
กับที่นี่เลยครับ Cartoon Network Amazone
It started when an alien device did what it did and stuck itself upon his wrist with secrets that it hid. Now he's got superpowers, he's no ordinary kid, he's Ben ten.
สำหรับการเดินทางมาที่นี่นะคะ ถ้ามาจากถนนสุขุมวิทให้ขับมาเรื่อยๆ สังเกตซ้ายมือจะผ่านศูนย์บริการโตโยต้าไทยยนต์ชลบุรีสาขาพัทยา จากนั้นให้ขับต่อไปตามเส้นทาง แล้วให้สังเกตหลักกิโลที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ให้ชิดขวากลับรถ แล้วขับตรงมาอีกแค่นิดเดียวก็จะถึงการ์ตูนเน็ตเวิร์กอเมโซนแล้วค่ะ
ก่อนที่เราสองคนจะไปเล่นน้ำนะฮะ เดี๋ยวมาพูดคุยกับพี่แก้วนิดนึงครับ สวัสดีครับพี่แก้วครับ
สวัสดีค่ะพี่แก้ว
อ่าก่อนอื่นอยากให้พี่แก้วแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ ชื่อกิ่งแก้วพึ่งเสกสดานะคะ เป็นรองประธานฝ่ายปฏิบัติการสวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์กอเมซอนค่ะ
ที่นี่มีจุดเด่นหรือว่าเอกลักษณ์อะไรที่แตกต่างจากที่อื่น
น่าจะเป็นตัวธีมการ์ตูนนะคะนะคะสไลด์ของเราเนี่ยเป็นธีมการ์ตูนทั้งหมดจาก
อืม
การ์ตูนเน็ตเวิร์กทั้งหมด
ครับ
แล้วอย่างนี้มาที่นี่เราจะได้สัมผัสได้เจอตัวการ์ตูนของการ์ตูนเน็ตเวิร์กไหม
ได้เจอแน่นอนค่ะ เพราะว่าเรามีโชว์ตลอดวันนะคะแล้วก็โชว์เราก็จะมีตัวแมสคอตเนี่ยมา
ครับผม ครับ
feature กับทางแดนเซอร์ตลอดวัน
อ่ะสุดท้ายนี้ครับอยากให้พี่แก้วฝากเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งครับ
ค่ะหน้าร้อนนี้ก็มาเที่ยวสวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์กอเมซอนนะคะ ซื้อบัตรออนไลน์ได้นะคะ หรือว่ามาซื้อที่หน้า park ได้ ดับเบิลยู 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 การ์ตูนเน็ตเวิร์กอเมซอนหรือว่าติดตามโปรโมชั่นทั้งหมดจากเว็บไซต์ของเราค่ะ Facebook
สำหรับวันนี้นะฮะต้องขอบคุณพี่แก้วมากๆนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เราสองคนขออนุญาตไปเล่นน้ำกันก่อนนะ
ขอไปลุยกันบ้างค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่แก้ว
เลย
Sassy. Man, I'm pretty.
เมื่อกี้นะแบมที่เราคุยกับพี่แก้วเนี่ยเขาก็อธิบายมามีเยอะแยะมากมายหลายโซนมากๆเลยอะ
อ่า ใช่เดี๋ยวเราลองเดินไปเซิร์ฟเซิร์ฟแต่ละโซนดูไหม
แล้วค่อยลุยทีเดียวแล้วกันเนาะ
ใช่ใช่ไป
โอเคจัดไป
Sun's up, I hit the floor. Shoes tied, I'm out the door. Is this a clean shirt? I think it was one yesterday. Free day, I'm on my own.
โซนแรกนี้เลยดีกว่านะฮะเรามาโซนที่เป็นเด็กๆกันหน่อยเลยอ่ะมีชื่อว่าอะไรนะเอง
Cartoonival Zone นะคะโซนนี้เหมาะสำหรับเด็ก สามถึงสิบสอง ขวบถูกใจเด็กๆแน่นอนเพราะสีสันน่ารักมากๆ แล้วข้างหน้าเนี่ยจะเห็นว่าเป็นตัว Powerpuff Girl อยู่ด้วยนะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
เออนะฮะ มี character ของ Cartoon Network เนี่ยแทรกอยู่ใน
ใช่
ทุกๆที่เลยเยี่ยมมากเลยเดี๋ยวไปดูโซนอื่นกันก่อน
ใช่แล้ว โอเค
ไป
I'm not coming in anymore. Got too many friends on the outside.
มาเลย ตอเลยตอเลยเล็กเก
ตายแล้ว
โอเค มาถึงอีกโซนหนึ่งนะฮะโซนนี้เนี่ยมีชื่อว่า Mega Wave ครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นคลื่นเทียมที่ใหญ่มากๆนะคะ แต่ว่าจุดที่ลึกที่สุดนะคะ
เออ
ถ้าเราเดินไปเนี่ยก็คือประมาณ
ครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร
อ่า
ซึ่งแบบสูงไม่ถึงนะคะ
เนี่ยคลื่นน่าเล่นมาก เขาจะปล่อยทุก ยี่สิบ นาที
ค่ะ
ตอนนี้น่าจะปล่อยอยู่ดูฮะ ดูปริมาณของคลื่นเนี่ย
จะบอกว่าไม่ได้มีแค่คลื่นเท่านั้นนะคะเขายังมีการแสดงโชว์อยู่ข้างบนด้วยนะคะ
ครับ
เป็นมาสคอตของ Cartoon Network เนี่ยมาเต้นโชว์ น่ารักมากๆเลยค่ะ
Started when an alien device did what it did and stuck itself upon his wrist with secrets that it hid. Now he's got superpowers, he's no ordinary.
แน่อิงจำได้เปล่า เราเคยเล่นกิจกรรมนี้
อิงเล่นเลยอิงล้มตลอดเลย
จริงเหรอ เดี๋ยวมาดูซิว่ามาเล่นที่นี่จะล้มหรือเปล่า
ไม่ล้มแล้ว
อ๋อเหรอ โอเคก็เดี๋ยวลองดู
แต่ที่นี่เขามีชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อว่า Surf Arena นะครับผม ก็เนี่ยกิจกรรมเหมือนที่เราเล่นเลยนะฮะ
ยอดเลยเห็นฝรั่งต่อแถวกันเยอะมากเลยนะคะง่ายๆวันนี้เดี๋ยวอิงขอแก้มือ
ใช่ โอเค เดี๋ยวเดินดูรอบๆต่อกันก่อน
ขอลองเล่น โอเคจ้ะ
มา
Case, fighting off evil from Earth or space. He'll never stop till he
มาถึงโซนนี้กันบ้างนะคะ กับโซนที่มีชื่อว่า Omniverse Zone นะคะ
อ่า
ซึ่งโซนนี้มีสไลเดอร์ทั้งหมด หก สไลเดอร์ด้วยกันโอ้โหดูท่าทางจะมันมากเลยนะคะ
โอ้โหดูน่าเล่นมาก ใช่ แค่เห็นแค่นี้ก็มันแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นอันไหนนะ แต่ตอนนี้เราไปดูโซนอื่นกันก่อน เอาให้ครบกันก่อนนะ
ได้ค่ะ
ไปไป
Started when an alien device did what it did and stuck itself upon his wrist with secrets that it hid. Now he's got superpowers, he's no ordinary kid, he's been
มาถึงอีกหนึ่งโซนนะฮะ ชื่อว่า Adventure Zone นั่นเอง
โหโซนนี้เหมาะกับพวกเราสองคนมากๆนะคะ
แค่ชื่อก็บอกแล้ว Adventure นะฮะ
ใช
อ่ามีกฎเล็กน้อยนะครับความสูงถ้าใครจะมาเล่นเนี่ย
่ ค่ะ
เขาไม่เกี่ยงอายุนะ แต่ว่าต้องสูงกว่า
อ่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะฮะ
Armed with powers, he's on the case, fighting off evil from Earth or space. He'll never stop till he makes them pay, 'cause he's the baddest kid you
เรามาผ่อนคลายกันบ้างนะเองเนาะ
ได้เลยนะคะ มาที่โซนสบายๆ ชิลๆบ้างดีกว่านะคะกับโซนที่มีชื่อว่า
ได้ครับ
Reptile Rapid
เป็นน้ำที่แบบไปตามลำธารเป็นลำธารชิลๆนะ
ไหลไปเรื่อยๆ แล้วแล้วเราก็อยู่บนห่วงยาง
อื ม
นอนตากแดดสวยๆ
อ่า รับแทนไปนะฮะ ก็ไปตามเนี่ย
ค่ะ
พื้นที่ทั้งหมดเลยนะฮะ ของ Cartoon Network Amazone นะฮะ ถ่ายรูปเล่นสวยงาม ชิลๆกันไป
ใช่แล้วก็เหมาะสำหรับแบบว่าเล่นสไลเดอร์เหนื่อยๆก็มาพักตรงนี้นะคะ
ใช่แล้วอ่ะตอนนี้เราเดินกันมาครบแล้วนะฮะ ทั้งหมดของที่นี่เลย Cartoon Network Amazone นะฮะ งั้นอย่ารอช้าตอนนี้บอกเลยว่า
พร้อมลุยมาก
ร้อนมากแล้วอยากโดนน้ำมากๆเลย
ถูกต้องจัดไปลุย
ไปแล้ ว
Sassy. Man, I'm pretty.
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาได้มีพิธีจับสลากประกบคู่รอบ สามสิบสอง ทีม โตโยต้าลีกคัพ สองพันสิบห้า ณ ห้องประชุมสุพัชลาไสย โดยในงานนี้ได้รับเกียรติจากคุณสมชัยสุภวิทิตพัฒนา ผู้จัดการแผนกกิจกรรมการตลาดพิเศษ ฝ่ายการตลาดรถเพื่อการพาณิชย์บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เป็นตัวแทนจากบริษัทโตโยต้าร่วมจับสลากประกบคู่ในครั้งนี้ด้วยซึ่งสโมสรที่สามารถคว้าแชมป์โตโยต้าลีกคัพ สองพันสิบห้า ในปีนี้ จะได้ลงเล่นชิงถ้วยรางวัลโตโยต้าพรีเมียร์คัพ โดยจะได้พบกับทีมจากประเทศญี่ปุ่น นอกจากนั้นยังได้เล่นฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคัพ โดยจะพบกับตัวแทนสโมสรในแถบลุ่มแม่น้ำโขง เพื่อชิงเงินรางวัล สองล้านห้าแสนบาทอีกด้วยครับ สำหรับผลจับสลากประกบคู่ฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพ สองพันสิบห้า รอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายมีดังนี้
มาพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ รวมแรงใจไทยเป็นหนึ่ง ที่ทุกคนได้เข้าถึงที่ทุกทีมได้แข่งขัน Sun's up, I hit the floor. Shoes tied, I'm out the door. Is this a clean shirt? I think it was one yesterday. Free day, I'm on my own. No plans, I got my cell on. I call my boys up, spend a little time outside today. Never like being in when I gotta be. Never like being told who I gotta
ใหม่ Yaris ที อาร์ ดี Sportivo สุดทุกสไตล์ล้ำ สุดทุกแรงบันดาลใจ
อ่ะเรามาประเดิมกันที่แรกกันเลยนะฮะ
Cartoonival Zone นะเหอะไป
โอเค ไปเลย บรรยากาศดีมากเหมือนกลับไปเป็นเด็กเลยอ่ะ
ใช่แล้วนะคะ แล้วมันมีทางแบบว่าหลายทางให้เราแยกไปมากคือแต่ละทางก็มีแบบว่าอะไรที่เล่นแตกต่างกันไปอ่ะชอบ่อ่ะ
ใช เป็นสไลเดอร์ลงมาแต่ละทางก็เลือกเลย ชอบสีไหนเลือกสีนั้นเลย
เอาเลยเราชอบสีชมพู
อ่ะไปเลย
ไปแล้วนะ
มาถึงโซนนี้นะครับ Surf Arena อิงพร้อมอ่ะ
พร้อมขอแก้มือหน่อยค่ะที่เราเล่นเราล้มตลอด
เดี๋ยววันนี้จะเล่นอะไรถ้านอนจะได้ไม่ล้ม
จะนอน
แต่เดี๋ยวเขาว่านอนก็ล้มเดี๋ยวดูกัน
This is a clean shirt, I think it was one yesterday. Free day, I'm on my own. No plans, I got my cell on. I call my boys
<laughs> ตอนนี้เรามาดูอิงกันบ้างนะครับเมื่อกี้บอกจะแก้มือวันนี้จะไม่ล้มวันนี้จะไม่ ล้ม
when I gotta be. Never like being told who I gotta see. I like no commitments growing up around me. I'm not coming in anymore.
วันนี้จะไม่ล้มวันนี้จะไม่ล้ม
ไม่คือแบบว่าอิงแบบเป็นคนทรงตัวไม่ค่อยดีอยู่แล้วไง
Anymore. Got too many friends on the outside. Don't include you. Go ahead, think what you might. All my friends got angles and insight and all kind of facts and probabilities. You say we lack rhyme or reason. I say we're meant for all season. We scream with endless possibilities.
โอ้โหเล่นสนุกสนุกกันมาพอสมควรแล้วนี่เองนะ
ตอนนี้แบบมันมากๆแล้วแต่ว่าอยากชิลๆแป๊บนึงเออ
นี่ได้เวลาแล้วคลื่นเขากำลังมาแล้วเดี๋ยวเราขอไปเล่นกันก่อนนะ
ด้วย
ไป
It's the way of life.
คลื่นแรงมาก
Here we go! It's the way of life.
อีกหนึ่งโซนนะฮะที่บอกไปว่าเป็นไฮไลท์เลยใช่ไหมอิง
กับโซนที่มีชื่อว่า Omniverse Zone นั่นเองค่ะ
อย่ารอช้าครับไปลุยกันเล
It started when an alien device did what it did and stuck itself upon his wrist with secrets that it hid.
ย
Now he's got superpowers, he's no ordinary kid, he's Ben ten.
ก็ขึ้นบันไดมาถึงข้างบนแล้วนะคะ ก็จะมาเล่นสไลเดอร์กัน แต่ว่าจะถามพี่ว่าอันนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
เรียกว่า Humangasaur ครับ ก็คือมันจะดิ่งลงครับ แล้วก็ขึ้นสุดลงสุด
จริงเหรอโอเคไปงั้นเดี๋ยวลองกัน
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
Armed with powers, he's on the case, fighting off evil from Earth or space. He'll never stop till he makes them pay, 'cause he's the baddest kid to ever save the day. Ben ten.
ชื่ออะไรฮะอันนี้
อ่า Alien Attack ครับผม
อ่าแล้วมันเป็นยังไงฮะ
มันสูงที่สุดครับ และยาวที่สุด
และที่สำคัญคือมันสวยมากด้วยใช่ไหมคะ
สวยมากครับ
สวยยังไง
ท้องไงเป็นสีรุ้งครับผม
เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันนะฮะ
It started when an alien device did what it did and stuck itself upon his wrist with secrets that it hid. Now he's got superpowers, he's no ordinary kid, he's Ben ten.
So if you see him, you might be in for a big surprise. He'll turn into an alien before your very eyes.
จริงๆที่นี่นะฮะใครที่ชอบเครื่องเล่นที่เป็นแคปซูลนะฮะที่นี่เขาเรียกว่า
อ่ะ
Goop Loop นะฮะก็คือปล่อยตัวดิ่งลงไปนะฮะเป็นแคปซูลแล้วก็พุ่งออกไปด้านหน้า มีด้วยใครที่อยากเล่นนะฮะก็มาที่นี่ก็สามารถเล่นได้
Fighting off evil from Earth or space. He'll never stop till he makes them pay. 'Cause he's the baddest kid.
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ตอนนี้เรามาเจอพี่คนสวยใจกล้านะคะ ที่กำลังจะเล่นเครื่องเล่นที่มีชื่อว่า Goop Loop นะคะ พร้อมยังคะ มันมันมันสู้ๆค่ะพี่ มาถึงอีกเครื่องเล่นหนึ่งค่ะ Intergalactic Racer นั่นเองค่ะนี่คือ
โอ้ครับ
recommend ต้องเล่นเลย
เห็นแค่ขาลงตรงนี้ก็เสียวแล้วนะฮะ น่าจะสนุกแน่นอนครับ มาเล่นกันเลยดีกว่า
สูงมากเลยอะพี่
เออผมขอลงท่านี้ได้ไหมฮะมันสบายยังไงไม่รู้อะฮะ
Sassy. Man, I'm pretty. Do the monkey with me. Come on. Hey there, baby.
ยอดเลยนะครับผม
Yeah, whatever.
อยู่โซนสุดท้ายแล้วนะฮะ Adventure Zone ครับ
ค่ะ
เวลาเหลือไม่มากพระอาทิตย์เริ่มตกแล้ว เดี๋ยวไปรีบเล่นก่อนแล้วกันนะ
อ่ะ
ไป
เครื่องเล่นนี้น่ารักมาก จริงโซนเนี้ยแบ่งเครื่องเล่นออกเป็น สาม ชนิดนะแต่ว่าเราไม่มีเวลาแล้วพระอาทิตย์ตกแล้วนะคะ
ครับ
ใกล้จะปิดแล้วก็เลยเลือกเล่น เจ็คจัมนั่นเองค่ะ
ถูกต้อง
ซึ่งจะบอกว่าเครื่องเล่นนี้หน้าตาน่ารักมากเลยนะ เป็นหมีสีเหลืองอยู่ข้างล่าง
<laughs> แต่ดูซิว่าจะน่ารักสมชื่อหรือเปล่าหรือว่าจะ Adventure
นั่นน่ะสิ
โอ้โหจบกันอย่างชิล
คือแบบคุ้มนะ คือสนุกมากทุกอันเลย
อยากให้มาครับ Cartoon Network Amazone นะฮะมาแล้ว in love มากๆ มากันได้เลยครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหมดเวลาลงแล้วนะฮะในรายการ TOYOTA Drive In Love กลับมาเจอความสนุกแบบนี้ได้อีกเรื่อยๆเลยนะฮะ ทุกวันอาทิตย์ครับ ประมาณสี่ทุ่มยี่สิบห้านาทีนะครับ ทางช่อง
M Channel กับรายการ TOYOTA Drive In Love ค่ะ วันนี้อิงกับแบมนะคะ ก็ต้องขอตัวกลับบ้านกันก่อน
โอเคครับ ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Growing up around me, I'm not coming in anymore. Everything I want need is just outside this door. I'm not coming in anymore. Got too many friends on the outside.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break.